เอาวันนี้มา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า อ่าตรงใต้ต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ลุงเกิดอะไรขึ้นนะคะ ได้ยินเสียงลุงโวยวายนะคะ
ไหนใครเป็นเพื่อนเองที่ไหน แกทั้งนั้นสวทั้งนั้น ดูยายสมอนนี่นะเพื่อนเหรอโอ้ยหันไปหาเพื่อนหน่อย ไอ้กอดเพื่อนหน่อยจะจะเพื่อนเองไหมน่ะ ดูเพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหนวะโกโก้ไลก็ยังอายุเยอะเองอีกไม่ใช่เหรอ
น้อยกว่าครับผม
โกโก้ไลน้อยกว่าป่ะ
ครับผม
โจ
ตอนก็น้อยกว่าเหรอ
ครับ
โจอายุเท่าไหร่โจอายุเท่าไหร่
แล้ว
อันนี้ทำไมหน้าหน้าแก่จังเลย
ไม่โจอายุเท่าไหร่
ลืมโกนหนวด
โจอายุสี่สิบแล้วป่ะ
ตามบัตรประชาชน รู้ไหมถาม
ยายล่าเท่าไหร่
เขาบอกคิดถึงเพื่อนเพื่อนไม่มีเพื่อนสักคนเลยด้วยนะ
สามแปดสามเก้าเหรอ
สวทั้งนั้น
แล้วเกิดปีไหนนะครับ
ยายจำไม่ได้หรอกยายไม่ได้ให้กำเนิด ให้กำเนิดกลับไปเมื่อกี้นี่
อ๋อ โอ้สามสิบแปด
สามสิบแปดสามสิบเก้านะคะโจนะคะ
สามสิบแปดแล้วเหรอ
ก็มาแล้วนะคะ
ว่าอยู่มันต้องน้องเจ้าดิ
อายุอายุหรือปีเกิดสามเก้า
โจพี่สี่หกนะพี่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะ
อายุเกิดไหมสามแปดสามเก้า
พอสอเกิดอีก
อายุ
อายุอ๋อ
อายุไม่ใช่
โอ้ยเป็นเสี่ยวสังคม
เกิดยี่สิบแปดยี่สิบแปดเนี่ยพศเนี่ยประมาณนี้ครับ
กลับบ้านนะนอนหลับไหม
แล้ว
อ๋อ
โกนข้อคอก
เอา
ไม่ไปเฮินงานจะกูนหูได้ไดเจ้าก็ได้
เขาเขาหอดมือมันเขาเหงาไปเขาจ้าง
โอ้โจ้โดนเหย้าเหรอ
โดนหลอก
โดนหลอกไป
อะไรลูก
โดนหลอก
อ่ะมีอะไรจะแก้ตัว มีอะไรแก้ตัวยายพูดขนาดนั้นแล้ว
โจมีอะไรจะแก้ตัวนะคะ
เจ้ากลับไปจำปาดงในลุงบัวเสือเจ้าได้อาจจะก่อนเราเนี่ย
เพราะมันเลยไม่อยากไปนะเพราะมันอันนั้นคนเยอะ
โอ้ที่บวช
เยอะ
ลุงพล
เอ็งกลัวคนด้วยเหรอ
อย่าอำโจ้โจ้จะร้องไห้
กลัวคนครับลุง
กลัวคน
ทำงานยังเขาอันนั้นเขา
มันตอบไม่ถูกเล่นไหม
ไปไม่ถูกแล้ว ไปไม่ถูกแล้วงานนี้
ลุงตายเยอะเลยไม่ไปเลยไปวันสุดท้าย
อะไรนะ
ลุงเยอะลุงเยอะ
ลุงเยอะ
ลุงเยอะ
ลุงหรือยุง
ยุงเยอะ
ญาติเยอะ
ญาติเยอะ
อ๋อญาติเยอะ
อ๋อ
ไปรอไปวันสุดท้าย
ญาติเยอะมีที่อยู่
จางพงเลยงงเลย
เนื้อยุงเยอะเว้ย
นึกว่ายุงเยอะ ได้ยินว่ายุงเยอะป่ะ
ได้ยินว่ายุงยุงเยอะ
หาเรื่องไปทั่ว
ยุงเยอะ
สับสนอยู่
ญาติเยอะญาติ
ญาติเยอะ โอ้ญาติเยอะ
ญาติเยอะแล้วก็เลยให้คนอื่นไป
ไปวันสุดท้าย
ไปวันสุดท้าย
แล้วก็โกนหัว
โกนหัวเลย
หายไปหลายอาทิตย์เลย
โกนหัวแล้วก็ทำบุญ
ทำไมถึงโกนหัวทำไมถึงโกนหัว
เออจูงลุงเข้ามีภาษาเข้าเข้าเนงเข้าลุง
เข้าเนน
เขาเนนอ๋อบวชหน้าไฟ
บวชหน้าไฟ
หน้าไฟ
บวชหน้าไฟเขาเนน
เปิดก็มี
บวชหน้าไฟบวชจูง
บวชหน้าไฟ
ภาษาอีสานเรียกว่าบวชจูง
บวชเนน
บวชจูง
เข้าภาษา
เออ
ใจระบอ
บวชเนนนะคะจูงเข้าป่าช้า
ลุงครับโจโจ้
เข้าใจดียัง
เข้าใจไหม
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว
ไม่เกิด
ฝนตกด้วย
เองจะมากี่วัน
จนเสร็จงานงานแจกเสร็จแล้ว
ฮะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้ว
เองจะมาอยู่นี่กี่วัน
อยู่ยาว
เฮ้ยมาอยู่ยาว ลุงจะทำยังไงดี
ลุงมาอยู่ยาวเลยเด้อ
ถ่ายทุกช็อตอะ
นาทีนี้ก็เอา
มีหลอยหลังด้วยอะเพราะว่ายายสมอนเก่งเลยนะไอ้โจ้นี่โอ้โหร้อยแปดสิบองศาเลย
ร้อยคลิปเหรอ
ร้อย
อันนั้นวันละห้าสิบคลิปมันน่ะเลยแล้วนะ
สู้พี่โจ้ไม่ได้หรอกยายสุ
กี่นาทีวันละห้าสิบคลิป
ไม่บอกวิธีทำไฮไลท์เลยเขาบอกเมื่อวานเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับ
ลุงวันละห้าสิบคลิปนะสองนาทีใครก็ทำได้
เผยซะแล้ว
ไม่บอกว่าทำไฮไลท์ป่ะ
โจ้
แต่ทำแบบไฮไลท์
โจ้ร้อยคลิปกี่นาที
นาทีหนึ่ง
ทำยาวอยู่
เอ้ยยาวอยู่
ข้าวยัง
กินแล้วครับ
ก่อนลงหน่อย
ไม่นั่นก่อนหรอก
อย่าเลย
มามานั่งคู่ก็ได้มันจะได้ทำปก
ไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละ
เราคนใช่ไหมอะไรก่อนลงหน่อยก่อนลงหน่อยเตรียมแล้ว
บ่ได้เลยบ่ได้เด้อ
ใส่เสื้อเหมือนลุงอีกแก
เออเห็นไหม
ทุกคนเลยวันนี้ใส่เสื้อเหมือน
ไม่ไม่รุ่นนั้นเราไม่ได้
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้อ่ะขายของหน่อย
รุ่นรุ่นรุ่นเสื้อนี้ไม่ได้
โจ้ขายของหน่อย
มันมีหลายตัวใส่แล้ว
ขายของลูก
ทำงาน
ผ้านี้มันใส่สบายด้วยแหละ
ไม่ได้ใส่มาถ่ายคลิปแบบพี่เนี่ย
ครับ
สั่งสั่งเลยนะ
ใส่มาถ่ายคลิปแบบเจ้าเนี่ย
น้ำลูก
อุ๊ยโทษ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 
ลูกอะไรคือช่องอะไรลูก
อยู่คนละบ้านทำไมหยิบเสื้อ
โจ้กกอกอะไรลูก
งานการไม่รู้จักท
โจ้กกอกอะไรลูก
โจ้อะไร
เอาแล้ว
โจ้อะไรลูก
พี่ระวันโดนแล้ว
เอาแล้วโดนแล้วงานนี้
ครับ
เอาแล้ว
เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ทำไมมันมืด
ำจนในเรื่อง
อ่ะ
มันปรับ
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ลืมถามอะเช้านี้ขายเกง
กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ที พี Skin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็อ่ะโจมาถึงแล้วนะคะลุงก็
ย
อ่ะ เดี๋ยวลุง
อุ๊ยวันนั้นน่ะไปเอาออกตอนเย็นโอ้โห ตอนเช้า
<laughs> ทรมานไหมลุง
ตอนเช้าเลยผมเอาออก
ทรมานไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
โอ้ย อ้าว มันทั้งเม็ดนะลุง
จริง
โอ้
เข้าห้องน้ำปกติเลย
เขาหลังอย่าเข้าเอาก็ปลูกไว้แถวนี้มั่ง
ไหน
วิ่งเข้าป่าลุง
ที่ลุงนี่แหละ
อย่าเลยกลัว กลัวจะได้กินเจ็ดปีแปดปีเนี่ย ต้นนั้นยังดกอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะยังดก
ต้นนั้นน่ะเนื้ออร่อยด้วยนะลุง เนื้อเยอะแล้วก็อร่อยด้วย
แต่อย่าไปปีนเลย
ไหนนั่นนะคะ
ใช่ต้นมะคอเนี่ย เนื้อเยอะ ใช่เนื้อเยอะ
ต้นมันนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคือเนื้อมันเยอะด้วยแล้วมันเนื้อมันอร่อย อืม
แล้วมันจะเป็นพันธุ์ของมันด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นกับพันธุ์มัน
ยายกินป่ะยาสมอน
แล้วก็แบบเนื้อเยอะแล้วก็ลูกใหญ่ ต้นนั้นน่ะ
ฮะ ไม่รู้ก็ตักเข้าไปแล้ว
เนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ลุงก็อ่ะคุยกับโจ้นะคะเนาะก็เป็นการหยอกล้อกันนะคะ เอฟ ซี นี่ลุงก็
เขายาว
อืมหยอกหยอกล้อกับกับโจ้นะคะ นี่เขาซ่อมแล้วนะครั้งหนึ่งนี่ใช่ ใช่ นี่ก็เป็นการหยอกล้อกับโจ้นะคะ โจ้มาถึงนะคะแล้วก็เป็นความน่ารักนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ เอฟ ซี ก็อย่างนี้แหละลุงก็ชอบสร้างสีสันให้ทุกคนได้เฮกันได้หัวเราะกันนะคะเนาะแต่คนที่ถูกถามบางทีก็เครียด แต่จริงๆอ่ะโจ้ก็รับได้ก็รู้นะคะว่าลุงเป็นยังไงนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นความน่ารักน่ารักนะคะ อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ